กะว่าหาลามันบ่กินน้ำหนักลดสักที อันนี้เตรียมงานเตรียมการนะครับรอบดึกพี่น้องเขากดไลค์กดแชร์ในเฟซบุ๊กข่อย นานๆที่จะไลฟ์สด อันนี้เป็น feel ว่าทานข้าวนอกบ้านเอาดอ
เออรถนะเอาเขาทำอุ้ยไปบอสในซองเต้นอีกนี่
อันนี้จะพรุ่งนี้เขาจะมา รังสรรค์เป็นห้องชุด
งั้นขายรถเหลืองเลยรถเหลืองก็ขายไม่ต้องจอง
ไม่เดี๋ยวไปจอดแล้ว
อ่ะ
นี่แหละ
เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปคืนนะคะมันฝนตกเอาคืน
อีสานนครศรีหล่อโอ้ย แม่หันเอ้ย เก็บไว้
เนี่ยค่ะอันเดี๋ยวคือรถกันยังคนตัวเปียก
เก็บไว้ดีอยู่เมียนไว้ดีอยู่
ฉันมัดอันมีอยู่
เคียงมากอกโถงมาก
หาอะไรบอ เริ่มนะนี่
ก็เป็นผ้าตามยังเกือบต้องถอดแถวนู้น
เออกระดาษลัง
โตกับเล็บเปียโตทางถือน้ำถือน้ำแล้วนี่ตัวนี้ วิก็เยอะมาครับเอาหน่อยมันจะถูกน้ำมันโดนน้ำได้นะมันจะเป็นพอง
เอ้าไม่ใช่ของแล้วหรอ
ของจริง
ไม่ถือเลยดิ
เกี่ยงไป
ครับมันมีเก้าอี้ไหมยานฝนสาดบออ่ะมันล่มน้ำมันแห้ง
ก็ยินแต่มันถูกน้ำอะไรได้บอกก่อนมันจะพองเลยล่ะ
นักร้องเสียงสมอง
รู้แล้วว่าพี่บอสที่เปิดตัวนักร้องไหมนี่
ที่สุด
แม่นแม่
มืออื่นหมอ นักร้อง นักร้องคนนี้บอกเลยว่าทุกคนชื่นชอบมาก เป็นนักร้องสุดเซ็กซี่
นี่อ่ะ
สาวเสียงกำมะหยี่ สุดเซ็กซี่
สาวเสียงจะมาหยี
หน้าตาดี
ฟังรุ่นงานนั่งแบบว่าเงี้ยบอก สูงยาวเขาดี
สูงอยู่แต่ว่าใหญ่
ไปเบิ้งไปเบิ้งซูเดเซอร์มันอย่างนี้ก็เบิ้งด่าได้เซอร์ได้มือนี่
เออเออเออด่า
ผู้นึงกระดาก
แค่ใส่ลม
ผู้นึงกระดากผู้ดีผู้นึงกระดาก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 
สายลมลูกสาวแม่ สายลมลูกสาวแทงเด้งเอาเด้งเอาดูแต่ว่าคุณมาก
มือมีงานบุญพี่น้อง เอาฟิกจะเกียร์ยังหน่อยแน่
แต่นี่บุญทุกมือเนี่ย
อันนี้นับเงินใส่ซองให้พระพี่น้อง
มากล้องแกล้ง
ภายเมื่อไหร่เนี่ย
เลี้ยงเพิ่นโลดเพิ่นดีอยู่พระซุมือเนี่ยนะ
แต่บนห้องบอส
ซุมือเนี่ยกราบพระแบบเราแวกนะกูกระได
บอสมือแต่งห้องของบอสเด้อ
ใช่ใช่ใช่
อะไรนี่มันเอาตัวนี้อันอัน
แม่อย่าลืม อัน ลาดนานอันพัดอันนี้ไม่ค่อยกี่บอบางอันสิ
ไอ้อะไรอะไรอะไร
เด็กมากไม่ค่อยกี่บอหรือบ่ไม่ค่อยกินเราเด็กมาก สีแบงไปทางฟินขับสุดดอกว่า
แต่ว่าโมย
ของใคร
สาม เบ้า อ่ะตักมาเรียนแม่
ไม่หรอ
น้ำอร่อย
อ๋อ
น้ำบักอร่อย
ก็คือบักอะไรบ้าง
ได้เข้าหัวมันเลย
ทาทาแต่ที่ล่ะ
หกเจ็ด
น้ำอร่อย
ทาแต่ที่ล่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้หนูเป็นหนูอย่าเป็นตัวตนหนู
เออ
มึงเปลี่ยนคักๆเด้อ
ตอนเลยง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ให้เป็นหนูที่คือหนูคือหนูแซม แม่ไปแม่ไปแล้วเหรอ
ยังค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เงินสอง
นี่เหรอไม่ไปขึ้นไปหมดเหรอ
ขึ้นไปข้างบนก่อนค่ะ
โอ้ชุดมืออื่น
ถือว่า
ใช่ก็ว่าจะไปดูชุด
พรุ่งนี้แต่งกายให้สวยงามนะคะ
ก็ยาวจ้ะ
ใครเนาะอยากรู้ นักร้องใหม่ไม่ได้มาเดือนนี้นะครับมาเดือนหน้ามาตอนเวทีสิบ
เอาบ่ค่อยหอดที่เพื่อนสั่งอยู่แล้ว
สแตมป์เลยว่าไหนก่อน
สี่พันห้า
สี่พัน
นักร้องใหม่มาตอนเวทีสิบนะครับ
สี่พัน ห้ากว่าๆน่ะนี่อันนี้ต้องขอด
ไม่ใช่นักร้องใหม่สิศิลปินเขาเป็นศิลปินมาแล้ว
เอาดิ
เราจะเอาศิลปินที่เสียงดีมาเลยแล้วก็
บอลบอล
ไม่เอามาลุ้นแล้วแล้วก็เอาคนเป็นงานมาเลยนะครับ
นี่อันนี้ห้องข่อย
เออ
พรุ่งนี้ขอเคลียร์อันนี้หน่อยเด้อแบบว่าไม่มีของส่วนกลางแบบ
สี่พันห้า สี่พันห้าเพราะว่ามันสี่พันห้าร้อยสิบบาท
ว่าไงดี
มันมีแบ่งหาสี่ก็แบ่ง
หมายถึงไอ้พวก
แม่งบอก
แต่ว่าเค้กมีคนกินไหมนี่
ว่า กระเป๋าดิ
แต่สี่พันห้า
กินเมียกินเนี่ย
บอก
เสียดาย
อยู่ใส่หรอ
จะอยู่นี่
วางนั่นอยู่ใส่
พรุ่งนี้เช้ามีบวงสรวงนะครับแล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดกลุ่มปิด อี พี พิเศษตอนจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเออ ฝากพี่น้องซื้อ บัตรกลุ่มปิดแน่
ปีห้าปีห้า
ขายบัตรก็น่าปะ
เดี๋ยวเราบัตรเดี๋ยวฟังในกล่อง
บ่ให้กิน หลับนอน ไม่เห็นง่ายมาเลยว่ากินเรากินยา
เอาเรียกกันเป็นเศร้าเด้อ
เรื่องเป็นเรา
เล่นเล่น ชุดยูบีอยู่ไหนไปใส่
เอาไปไหมแล้ว
ยูเรียไปแล้ว
เอาไปแล้ว ออกมาขอหน่อยนะซื้อน้ำกินไม่น้ำกิน
หนึ่งสองสาม
อยากกินน้ำอันนี้
ห้าหกเจ็ด
เอานี่ซื้อน้ำพอดีเลย
แปด
นมกินไม่เอา ได้ได้อะไรหรอ
เอาแค่นี้พอ
พ่อข้าอาหารเรียบบ้า พ่อข้าอาหารเรียบบ้าอื้อนี่
พอ
หาอันเงินมาลัยเนี่ยก็เอาไว้ไปซื้ออาหารเพลนนะพี่น้องพวกนี้จากตลาด
หาเพชรพวกนี้คือเอามาเกษตร
ผมมันก็เสียเลย
เงินเขาอะ
ถึงหน้าไม่หล่อแต่ใจเขาหล่อจ้า
เอาสองร้อยบางหันอยู่ใส่ โอ้
พูดเลยมา
กูลืม
อันนี้มีเก่า
ถึงหน้าไม่หล่อแต่ใจเขาหล่อ
ไปซื้อน้ำมาเถอะไป
ไม่ได้สี่คุณพ่อ
นมเปรี้ยวกับโยเกิร์ต
โลกมีสี่คุณบอก
เต็ม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนาะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง
บัว
เอาเยอะเปล่า
มันตกใจเบิร์ด
เท่าไหร่
เก้า
เก้าสิบใบ
เอา
บอก
เออ นั่นเลย
แม่ดอกรัก
ลูกโยเกิร์ต
แม่ดอกรักอยู่อยู่แล้วจ้า
ยามัดไว้ที่เก่าแล้ว
นี่แม่แล้วก็มาเป็นว่าวันไปไปเห็นทหารเขมรมาหน้าตาเหมือนคนนี้เลยคนเดียวกัน
พ่อยืนบอสองรอยไก่นั่นเนาะ
อะไรนะตอนนี้
แต่ผมเห็นเรื่องคน
นั่นมั้ง ซื้อแปรงสีฟันใหม่ในอันหนึ่ง
เบน
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆก็นั่น
เบนอะไร
รอในกลุ่มแล้ว แม่ดอกรักดวงมาลาจีครับบอสแม่ดอกรักอยู่อยู่แล้วจ้าเปิดตัวไปแล้วจะเปิดตัวอีกทำไมคะ
อยากไปที่ไหน
เรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้กลุ่มปิดของเรานะครับผมจะเป็นช่วงบ่ายนะครับเป็นกิจกรรม
อุ้ย มันนั่งร่วมกันบ่ได้ตัว อันนี้ของมือเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อบัตรเอ้ยขายบัตรเองนะครับตอนนี้ใครซื้อบัตรก็คือผมเป็นคนขายนะครับ
มันเป็นมือไหนเหรอมันได้ร่วม
บัตรกลุ่มปิด ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคือช่วงเช้าเราจะเสร็จพิธีแล้วช่วงบ่ายเสร็จพิธีหลังบ่ายสามเราจะไปกันที่ริมแม่น้ำริมแม่น้ำเอ่อ
รวมรวม
ริมแม่น้ำอยู่รีสอร์ทเพราะเราเช่ารีสอร์ทพรุ่งนี้กิจกรรมถึงประมาณสองทุ่ม
จะมาดูเหรอ
นะครับเป็นกลุ่มปิด
ไม่เป็นหรอมาบ้าง
กระชับมิตรสานสัมพันธ์ตอนจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จะมาจากไหน
จับมือไว้แล้วไปน้ำกันพี่น้องพรุ่งนี้นะครับ
ได้เอาหนัง
บ่ยายเว้นยันแต่กูได้ลื่นเนื้อสู่เบิ่งแน่เพิ่นเฝ้าสวกลวกหน้าเข้าไปอันกล้อง
เขาเป็นคนส่วนหลวดเนาะเออไม่ได้เรียนอย่างมันอย่างเขาบันได
ที่บ้านไม่ได้สองนะครับ
ได้ไหมเท่าไหร่
มันเป็นมันนำมากันเนี่ยมันก็ลืมเร็วกว่า
จำได้จำได้อยู่
อะไร
แต่ว่าอันนี้มือไหน นี่ก็บอกมันอยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนี้
อันคอยนับอยู่ถุงถุงดำอืม
อันนี้อยู่ตรงนั้น อันนี้อัน
สแตมมาไง
อันนี้มาไล่นี่
เขาเองบอก
นี่
อะไรคะ
มายังไง
มาเองค่ะ
อันนี้นี่ไม่ไล่อันนี้มันแบบ
พ่อดีๆก็หนัก
กูเมื่อยมัน
พรุ่งนี้สารสัมพันธ์กลุ่มปิดนะครับ
อันนี้
เป็นวันบวงสรวงพรุ่งนี้บวงสรวง
อันนี้คือมันอย่างเงี้ยแน่เลยไหน
บวงสรวงค่ายนะครับ
อะไร
ซื้อบ้านไหน
อะไรเนี่ยสองพัน
สองพันห้าร้อยสิบ
แต่ปู
เขาเคยร่วมอันสามอันนี้นี่ สามหมื่นห้าแปดร้อยเอาสิบ สามหมื่นห้าแปดร้อยเอาสิบ ไปร่วมกัน ทั้งนั้นไอ้ทั้งอยู่ในถุงประมาณ
กูเมียกูเมียกูเมีย
เจ้าร่วมเจ้า
ลงเมียอยู่ตอนนี้
คือที่ตั้งใจ
เอฟซี สามารถมาร่วมงานได้
ที่ตั้งใจฟังเนี่ย
เอฟ ซีสามารถ
ฟังอยู่สอง
เอฟ ซี สามารถมาร่วมงานได้พรุ่งนี้เพราะว่าผมเตรียมสถานที่ไว้ให้กว้างอยู่นะครับ กว้าง กว้างอยู่มาอะไรพี่น้องมาเลยนะครับ เอฟ ซี มาได้เลยนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลอยู่มาเลยเด้อ พัชระโยธาวงศ์อยู่ใส่พัชระมือหนึ่งมาอยู่บอก ชินจังมามาขายประมูลนี่ชินจังเลย
น่าจะเป็นที่อย่างนี้
ง่ายเลยค่ะ
นั่งอยู่ที่หน้ากัน
มากินข้าวใช่ไหม
หกพันหนึ่งร้อย
เอาดีๆเรื่องนาทีสารเดียวมือหน่วยเก็บเองก็ได้
เห็นไหมเร็วหนึ่งสอง เป็น
เอาไม่รู้
พี่เขา
ตอนนี้ฟินแหงขาดตลาดนะครับสินค้าหมดนะครับ
อุ้ยฟินแหง
สินค้าหมด
เออน้ำกันแล้วฟินมาก
สินค้าหมดนะครับ สินค้าหมดพี่น้อง
เรื่องแกเนี่ยเอาของมันเอา
เบนไม่ชวนยูริมาเล่นด้วยหรอ
ใครบ้าง
วิลลี่ไปเมื่อกี้นี่ครับ
เอามามาเนี่ยหรอ
ไม่เร็วเขาเสีย
ถ้าจะเป็นสักที
อันนี้หกพันหนึ่ง
คือประทายคลิปมันไหนไอซี่คลิปแบบมัน
เจ็ดใบ
หกพันหนึ่งร้อย
สี่เจ็ดใบคูณยี่ ก็บอกว่า
ยี่ก็ยี่สิบเบอร์สี่ยี่สิบเท่าไหร่
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเริ่มนะครับทีมไลฟ์สดจะมาไลฟ์
ยี่สิบห้าอยู่บ่ แบ่งยี่สิบมันสิมีขายยี่สิบห้าบาทอยู่บ่
ยี่สิบเรียงกันยี่สิบมันก็เป๊ะๆสองสี่หกแปดสิบ
เข้าไปเรียนทุนปะ เข้าไปเรียนสามสิบปะ
ปะ
ขออนุญาตขายบัตรนะครับเออเริ่มขายแล้ว
บ่ได้เงินจักบาทเลย
แต่พี่ผู้พี่ผู้เริ่มขายแล้วใช่ไหม บอสบีเริ่มขายแล้วนะ
ตะกี้ไปบ้านพันเด้อ
รอฟินแฮงอยู่จ้าใครซื้อบัตรตอนนี้นะครับบอสบีจะส่งลิงก์ให้นะครับกดเข้ามาเลย
บอก สามพันตามแบ่งเท่าเนี่ย
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสถานที่ไลฟ์สดเราพรุ่งนี้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง
แบ่งร้อยพ่อได้ มันก็ดูทางนั้นจะนับแบ่งพันของนับแบ่งร้อยแบ่งเท่าตายก็
มาเดี๋ยวส่งมาอยู่
กูทำไปพันเบอร์หา
สูง
ไหนนะ
เนี่ย
คอยได้บาทนี้
ทำหนึ่งร้อย
พรุ่งนี้เราก็จะเป็นไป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 ห้องแบบนี้นะครับพรุ่งนี้ไปห้องอย่างนี้นะครับ ไปห้องสารสัมพันธ์พรุ่งนี้เข้าห้องมืด พรุ่งนี้เข้าห้องมืดนะครับนี่
ใช่
เป็นห้องสารสัมพันธ์แล้วก็เป็นตอนจับมือไว้เราไปด้วยกันก็
ว้าย เข้าห้องมึง
แรงอยู่พรุ่งนี้ก็จะแรงอยู่หนักกว่าเดอะโฮมอยู่นะครับเสียงฝนตกเป็นตะนอนเนาะจ้าสั่น ตกทั้งวันเลยทุกคนตกเบิดมือเลย
ถ้าเด็กเฟียดเนาะ
ฝนตกเบิดมือเลยพี่น้อง
ถึงได้ปะ
เอาอันนี้มันมาบัดให้หน่อยสิทำยังไงอ่ะ
ฟินแฮงหอมมากหอมจริงๆครับตอนนี้ขายดีขาดตลาดสุดๆสงสัยจะเป็นสปอนเซอร์ให้โตเกียวคอนเสิร์ตปีที่ถึงนี้
เอา
เพราะขายดีมาก
เอามันไม่มีที่ไว้อ่ะดิ
มานี่
ก็มาเอา
อยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณนะครับผมส่งลิงก์ให้นะครับวันนี้ผมขอนั่งขายบัตรเองนะครับ
เดี๋ยว
แจ้งสิริเข้ามาเลยนะครับกลุ่ม อี พี ล่าสุดเลย
เอาเหรอ
ถ้าทักเข้ามาในเพจแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงว่า
บอกไปแล้วไป
บอกแล้ว อะไรบอก
ขึ้นตรงกลุ่มว่า
เขาไปสามห้า
อี พี พิเศษนะครับ
แปดเก้าศูนย์
กลางวันอ่ะเราจะมีการทำบุญแต่ว่ากลางคืนเอ๋ตอนหลังบ่ายสามเราจะมีกลุ่มปิด เออ หลังบ่ายสามเราจะมีกลุ่มปิดมีเส้นคือปัดแก้มแดงพี่น้อง แก้มแดงแดงมีเส้นปัด บอสจะบอกตรงนี้เหรออาจารย์ เฮ้ยไปอะไรส่งหรอพี่น้องมันจะบเบีย ไม่เบื่อ ฟินแหงหอมสดชื่นจริงได้มาวันนี้ขอบคุณนะครับ
กินข้าวน้อยเดียว
ทำบุญเพื่อความสิริมงคลเพื่อความสิริมงคลเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ว่าศิลปินเฮามาอยู่โฮมกันหลายนักร้องก็มาอยู่โฮมกันหลายครับพี่น้องมั่นกาเขาเอื่น
ก็ต้องย่านมันสิอ้วน ปกตินาริตะ
น้ำเลี้ยงน้ำเจ้า
ว่า
ฮะ
ปีนี้เป็นปีที่เฮามีลูกเต้ามีครอบครัวใหญ่ขึ้น สมาชิกเฮาหลายขึ้น
แต่ว่าลางเทื่อเขาก็กินยาม
ก็เลยว่าสิมีผูกคอต่อแขนพรุ่งนี้มีผูกข้อต่อแขน
แล้วก็ลุก
ย่ำเตา
มีบายสีสู่ขวัญมีเลี้ยงพระ
ย่ำเตา เว้นโดยเฉพาะ
แต่ส่วนมากสิกินยามแลง
เลี้ยงเพนเออถวายเพนพระ
ได้กินโค้กก็
ถวายเพนถวายเพนแด่พระสงฆ์องค์พระเจ้าเออพรุ่งนี้นะครับ
กินกับเฟซอยู่จ้า
เตรียมซ่องขาว
บ่เกี่ยวหรอกคันกิน
กินโค้กนำ
รถปานใดกินข้าวปานนั้น
ข้อยกินกาแฟบ่ได้
มันไม่ได้เห็นยังเลยของเห็นเลย
นั่นแหละ
แม่นบ่
ข้อยก็ถ่ายบ่โดนสามเทื่อมื้อละสาม
คันกินก็อย่ากิน
แล้วก็
เทื่อ
ข้าว
มันเปลี่ยนเป็นเวทีไงก็ต้องซื้อ
กินโค้ก กินยามแลงสิใส่กระเป๋าไว้เลย
เงียบไป
เอาไม่ในสั่งเลย
ยามแลง
จะได้สั่งมัน
คือเป็นหมาไม่
อย่าง
เรื่องอย่างที่เป็นห้างหรือเป็นแค่หลัง
พระบอก
แม่พรุ่งนี้ฝากเตรียมซอง ซองพระเด้อเออซองขาวหน่อยแต่ว่าสังฆทานเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ อ๋อโอเคจ้ะแม่อยู่ไหนนี่ จะไปหาที่ร้านบอก
ใช่
นี่พยากรณ์ว่ามีน้ำมันมีบ่แห้ง
ใส่คิดแบบนี้ ใส่น้ำไป ใส่ น้องยังเหรอ ไม่ยังไปไม่
โอ
ฝน้ก็ตกอยู่
ลูกก็หลายมือละมั้งบ่อยู่ดอก
อ๋อ ได้แม่ก็อาจจะเป็นหน้าแบ๊วๆคุยงานคุยการนิดๆหน่อยๆจ้าจ้า
บ่อันนี้น้องเก่า
เอาสี่สิ
อ๋อ เต็มเลย
มีบ่
ทำงาน
มีบ่มีบ่
ไปขี้เกียจศาสตร์อื่น
เรียกเกมของอยู่แล้ว
โฮมน้ำแหน่มือมืออื่นโฮมกันพี่น้อง
ก็แม่เองเนาะ
มืออื่นโฮมกันมือนี่โฮมมือนี่เตรียมโฮมบุญมืออื่นมีบุญบุญบ้านใหญ่ บ้านใหญ่โตเกียวมิวสิกนะครับปีนี้ก็ อ่าทั้งแผนกเบื้องหลังเบื้องหน้านะครับก็มากขึ้น
โอเคว่าให้ร่วมหยอดหรือไทย
เพื่อความสิริมงคลนะพี่น้องเดินทางไปจะได้เกิดความมงคลไปตลอดปลอดภัย เออไปใช้บ้านใช้กับ เอฟ ซี ชื่นชมนิยมชมชอบนะครับ ก็จะให้
รวมทั้งหมด
ผูกอ่าผูกผูกคอต่อแขนนี่แหละพี่น้องกับผูกแขนเอาศิลปินไม้น้ำเอาแดนเซอร์ไม้น้ำมือนี่กับเตรียมเขาเอื้อนอย่าง ผูกฝาพาอ่าอ่าพาฝ่ายมาผูกแขน คืออะไรอะไรพอเอ้ย กี่มือน้ำเนี่ย
สงสาร
รบกวน ลงเลขในขันน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะได้ครับ
บอกเลย
นั่งอยู่ซื่อๆกับหัว
ขันน้ำมนต์ ถ้าสี่ครบไป
ครบแล้ว
เท่าไหร่
ห้า
พัน
หมื่น
อ๋อ
ห้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์ นี่อีกเศร้าบาทไม่อย่างวะมันโบเปะ
เอาว่า
เอามา
เอาออกมา โบเปะ
บอลไปผ่าตรงนี้
ว่าหันบอลเอาไปสองร้อย
ว่าเราไปสองร้อย
มึงบอกแล้วกูที่ยังนี่
จริงๆไม่ใช่เอา
เปิดตัวนักร้องมาช่วงเปิดวงใช่
เขาบอกกู กูอยู่ปากมึงวะ
ก็กูเป็นคนถือไปเมื่อกี้นะ
ก็กูว่าหันกูบอกมันว่า
ก็กูเป็นคนถือเงินไปเมื่อกี้นะ
ให้กูบอกว่าว่าเอาไปสองร้อย
เออก็กูเป็นคนถือไปกูเลยต้องบอกมากมากที่จะไปเถอะ
แต่ว่าพอกูบอกปุ๊บเขาบอกกูที่อยู่ปากมึงเลย
มึงเอาบอกความกูเมื่อกี้
สรุปเลยกูไหม
อันนี้กูอันนี้มึงอ๋ออันนี้กูอันนี้มึง
นี่กู
เฮ้ย
มันเป็นเงิน
ได้รับฟินแหงวันนี้หอมสดชื่นหายเหนื่อยเลยจริงๆมัน
ว่า
ไป
กลิ่นไม่เหมือนใครเนาะ
มันเย็นสุดแล้ว
กลิ่นไม่ตามจมูกเนาะ
มันเนี่ยเราหายทีละสิบบาท
เอาเมียนด้วยวะ เป็นยัง
ไปยังไปแบบ
โอ้ยอะไร
กินไม่ชนจมูก
ประชุมเนี่ยประชุมชั้นสามเลย
ไปไปประชุม
แดนเซอร์เบื้องหลัง
ไปไปประชุมกันได้ไป
บอก
เออ
แดนเซอร์เบื้องหลังนักร้องประชุมชั้นสาม
สูบชุนอย่างคุยคุยแบบแอบไปเบิ้งนะ กูจะถ่ายคลิปดูสูลงแหละ เท่าไหร่
ก็ได้ก็
พี่พี่มาในแชทพี่มาในแชท
พี่ไปแล้ว
เก็บขยะด้วย
ในรถตู้
ในรถตู้
มึงจะไปฝากว่าต้องเงินเนี่ย
เออนั่นแหละ
โอ้
แล้ว
จะทำบุญพากันไปฝาก
ท่านกะเจ้า
ก็หักออกเพราะพิมพ์ไปพิมพ์ไปอยู่
ไม่ได้เตี้ยเอาไว้ใช่นี่
ไปในห้อง
มันต้องรู้
ไม่เหรียญไม่เหรียญเขาหลัง
มันเกาบ่ได้
เอาไปให้เอาไปให้หน่อยไป
เดี๋ยวเราจะจดไว้ก่อน
ข้างหลัง
ฮะ
จะจดไว้แล้วก็แปะแปะใส่นี้ไว้
เอาพิมพ์ไปข้างในก็ได้เขียนอะไรพิมพ์อะไรข้างในมันไม่มีกระดาษด้วย
เพราะว่า หักออกเท่าไหร่จะได้รู้ไง
พวกนี้คือดาดฟ้าสิฟ้าเอาไม่มุมดาดฟ้าหรออย่างเนาะ
นี่อะไร
บอจะแล้วเป็น
กูจะเอิ้น พี่ต้นมาแต่หากูสึกพี่ต้นหมดแล้ว
ได้ของ
พอกกต้น
มาเข้าไปกับไม่ยิงลูกเอิญเองเลย
นั่นนั่น นั่นเอา
ไหวบ่
เอาอยู่ในกล่อง
อย่าไปยุ่งกับแอลกอฮอล์ มือทำหมุนน้ำท่านมันจะบ่เตือน
อะไรอยู่หลังรถ
บักเกียนี่บนแอลกอฮอล์ด้วยมันนี่เด้อ
หมอ
กูจะจับกรอกปากอยู่
ขึ้นที่ผู้นี่
วิ่งมากินแล้ว
ไปอบรม
เขามีบัตรชุบให้ของเขาชุบส่วนตัวเขา เขาก็เมียนใหม่เนาะเขาก็ทูไปว่ามันเปียกว่าสมบัติพ้นตัวว่าเปียกของซึ่ง
บอได้หรอค่ะ
ป้า
อันสีเหรอ
มานะครับผมส่งลิงก์ให้นะครับผมกดทยอยส่งให้เรื่อยนะครับ
อุ้ยโจโอ
นัตตี้มึงยังไป
เอฟ ซี ผมขายบัตรเองนะครับวันนี้นะครับ
บาปแพง
นัตตี้มึงยังไปซาไป
วุ่น เงินสามวุ่นเมื่อไหร่
อะไรอ่ะ ต่อตอนนาริตะแบรนด์ช่องจริงเป็นของใครครับ เห็นปักขายฟินแหง นายแต่แบรนด์ก็ของผมไงครับ
ไม่ขึ้นหรือเปล่า
ช่องจริงของฉัน
ได้ถึงมาเสียงตาหน่อยเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อแล้วก็อีกอันนึง อ่าเรื่องที่อันบอสบิ๊กอันพูดถึงว่าวันนั้นที่ เอฟ ซี เมียนเรื่องว่า ทำไมเลือกเพลงซีแกมไม่เหมาะสมนะ บอสบิ๊กไม่ได้หมายถึง เอฟ ซี ซีแกมทุกคนนะครับหมายถึง เอฟ ซี หนึ่งคนที่เป็นแบบนั้น หนึ่งคนหรือบุคคลที่เป็นจำนวนน้อยนะอันนี้แก้ข่าวด้วย ไม่ใช่ไปโพสต์ ว่าบอสบิ๊กไปพูดให้ เอฟ ซี ซีแกมมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะผมก็บอกว่า ผมไปบอกว่าหมายถึง เอฟ ซี บางคน ถ้าฟังแล้วจับใจความคือ คนที่คอมเมนต์คนที่พูดเป็นคนกลุ่มน้อยไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงเหมารวม เอฟ ซี ของน้องซีแกมทุกคน นะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจด้วย เมื่อไปโพสต์ว่า เอฟ ซี น้องซีแกมก็น้อยใจเสียใจอยู่นะอันนี้ก็ถ้ามีสติแล้วพิจารณาสิ่งที่ผมสื่อสารไปก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับแมนว่า ไม่ใช่ว่าแบบว่า อุ๊ยบอสบี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ถูกต้อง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 ฟังแล้วแต่ว่ามันมีคนเดียวเม้นอยู่ใน TikTok เม้นพูดถึงเรื่องเพลงนะครับที่มาที่ไปมันมีคนเดียวไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับอันนี้ต้องต้องแจ้งก่อนต้องชี้แจงก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมเมารวม เอฟ ซี ลูกตัวเองทุกคนไม่ใช่นะเออหมายถึงคนเดียวหรือสองคนที่เขาพูดอย่างนั้นนะครับที่มาจากคอมเมนต์นั้นนะเออ
คือหลุดผมก็ส่งมา ไม่มีใครเสด็จไปส่ง